ขออนุญาตนั่งค่ะ
เชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูครีมนะคะ
ครูชื่อครูบิวนะคะ
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
มาตราตัวสะกด
มาตราตัวสะกด โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ครูบิวไปเปิดคอมให้เราเนาะอ่า นักเรียนพอทราบไหมคะว่า มาตราตัวสะกดเนี่ย มีกี่มาตราคะ
มีแปดมาตราค่ะ
เก่งค่ะ แล้วสงสัยไหมเอ่ยว่ามันจะมีมาตราหนึ่งที่มันไม่มีตัวสะกดคือมาตราอะไรคะ
แม่กอกา
อ่า มาตราสะกดแม่กอกา แล้ว มีอะไรบ้างคะในมาตราตัวสะกดแต่ละมาตราใครพอตอบพอใครพอตอบครูได้บ้าง
มีมาตราแม่กกกอนกองกอมค่ะ
มีมาตราแม่กด แม่กบ แม่เกย แล้วก็แม่เกอค่ะ
เก่งมากๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครูบิวคะได้หรือยังคะ
ตอนนี้สมาร์ททีวีมีปัญหาด้านการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวครูขอลองสักครู่นะคะ
โอเค ระหว่างรอเรามาทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่า เพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้เรียน เคยได้เกริ่นเกริ่นไว้ในคาบที่แล้ว อ่า ถ้าสมมุติครูอยากจะถามว่าคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดก็คือแม่กลมีคำว่าอะไรบ้าง ตอบครูมาคนละหนึ่งคำเริ่มจากพิมพ์ใหญ่ค่ะ
บ้านค่ะ
โอเคค่ะ
คำว่านอนค่ะ
นอน
คำว่าวิญญาณค่ะ
วิญญาณโอ้ย advance มากนะ เก่งมาก แล้วคำที่ตุสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลมล่ะคะมีตัวมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเด็กหญิงใบเฟิร์นดีกว่า
คำว่ากลมค่ะ
กลม
คำว่าจมค่ะ
จม อ่า ไม่เป็นไรเนาะโอเค แล้วถ้าตัวสะกดที่มาสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบล่ะคะอ่า เริ่มจากเด็กหญิงพิมพ์เล็กดีกว่า
คำว่าจบค่ะ
จบ
คำว่าบาปค่ะ
บาป
จับค่ะ
จับ จับแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เก่งมาก อ่า แล้วถ้าสมมุติครูเป็นคนพูดคำนั้นคำคำหนึ่งขึ้นมาแล้วนักเรียนสามารถตอบครูได้หรือเปล่าว่าคำคำนี้เป็นมาตราสะกดมาตราอะไร
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เริ่มแล้วนะ นอนล่ะคะ เป็นมาตราสะกดแม่อะไรอ่ะเด็กพิมพ์เล็ก
แม่กลค่ะ
แม่โกนเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย แล้วคำว่า นอนล่ะคะ
แม่กลค่ะ
แม่โกน แล้วคำว่า รักล่ะคะ แม่อะไรคะ เด็กหญิงพิมพ์ใหญ่ดีกว่า มาตราอะไรคะ
แม่กบค่ะ
แม่โกเก่งมากตบมือให้เพื่อนๆหน่อย วันนี้ห้องนี้น่ารักมากเก่งกันมากเลย วันนี้ครูจะมาทำอีกอีกหนึ่งกิจกรรมกันดีกว่า ก็คือกิจกรรมเรียงคำต่อเพื่อนให้เป็นประโยคหนึ่งประโยคที่เชื่อมกันด้วยนะ โดยครูจะกำหนดหัวข้อว่า แต่ละคนต้องใช้มาตราตัวมาตรามามาตราอะไร โอเคไหม เด็กหญิงพิมพ์ใหญ่ครูกำหนดให้ใช้มาตราตัวสะกดแม่กลหนึ่งคำนะคะ พิมพ์เล็ก แม่กล และใบเฟิร์นแม่กก เริ่มจากเด็กหญิงพิมพ์ใหญ่ค่ะ
เอ่อ การค่ะ
การ
คำว่านอนค่ะ
นอน
คำว่าหลับค่ะ
หลับรวมกันเป็น
การนอนหลับ
การนอนหลับ
เก่งมาก ความสามัคคีเป็นเลิศห้องนี้เก่งกันจริง ๆ เอาประโยคที่สองดีกว่า เด็กหญิงพิมพ์ใหญ่เริ่มจากเด็กพิมพ์เด็กเริ่มจากเด็กหญิงพิมพ์ใหญ่อีกนะคะ คือคำเอาแม่กก แม่กก แล้วก็แม่กล อ่า คิดดิ คิดเสร็จยัง
คำว่าอะไรดีอะ
อ่า
คิดไม่ออกหรอก
อ่า คิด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 ออกอย่างคะ
คิดออกแล้วค่ะ
อ่า เริ่มจากเด็กหญิงพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิม เริ่มค่ะ
เอ่อคำว่าเด็กค่ะ
เด็ก
คำว่านักค่ะ
นัก
คำว่าเรียนค่ะ
เรียน รวมกันเป็น
เด็กนักเรียน
เด็กนักเรียน
เก่งมากตบมือให้ตัวเอง จากที่ครูดูเนี่ย พอที่จะมีพื้นฐานการที่ครูได้เกริ่นไปคาบที่แล้ว พอสมควร แล้วนักเรียนก็เข้าใจมาตราตัวสะกดกันพอสมควร ครูเชื่อว่าห้องนี้เก่งมากๆ เอ่อครูบิวคะ ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า งั้นเราไปกันดีกว่านะคะเชิญครูบิวค่ะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ